สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของสาธารณูปโภคที่มองไม่เห็นค่ะ สิ่งที่มันค้ำจุนโลกทั้งใบของเราเอาไว้ โดยที่เราแทบไม่รู้ตัวเลย เรากำลังพูดถึงการที่เราพึ่งพาระบบ GPS กันหนักหน่วงแค่ไหน ลองนึกภาพตามนะคะว่าถ้าวันหนึ่ง ทุกอย่างมันหยุดชะงักไปเฉยๆ เราจะเข้าใจเลยว่าทำไมเรื่องนี้มันสำคัญมากๆ เอาละค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะ ว่ามีเทคโนโลยีอะไรกันแน่ ที่อยู่เบื้องหลังที่ทำให้ทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่ตลาดหุ้นที่มันซับซ้อนมากๆ ไปจนถึงระบบไฟฟ้าของประเทศ หรือแม้แต่โทรศัพท์ในมือเราเนี่ยทำงานประสานกันได้แบบเป๊ะเป๊ะไม่มีสะดุดเลยคำตอบของคำถามนี้อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจเลยล่ะค่ะ มันคือสัญญาณที่เดินทางไกลมาจากอวกาศเลยนะคะ สัญญาณที่ว่าเนี่ยอ่อนแอยิ่งกว่าแสงจากหลอดไฟในบ้านซะอีก แต่กลับมีความแม่นยำสูงแบบไม่น่าเชื่อ และที่มันพีคที่สุดก็คือ เทคโนโลยีที่ว่านี้มันจะทำงานไม่ได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ ใช่แล้วค่ะ เรากำลังพูดถึง GPS นั่นเอง แต่เราจะไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่แอปแผนที่นะคะ จริงๆ แล้วมันคือโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมากๆ เลย เป็นเหมือนจังหวะหัวใจที่เต้นอยู่เงียบๆ แต่คอยขับเคลื่อนโลกยุคใหม่ของเราอยู่ทุกวินาทีจริง ๆ หัวใจของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ที่คำว่า P N T ค่ะ P N T ซึ่งก็ย่อมาจาก Positioning Navigation และ Timing ค่ะ พอพูดถึง GPS คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงตัว P กับ N ใช่ไหมคะ คือการระบุตำแหน่งกับการนำทาง แต่ตัว T นี่แหละค่ะ Timing หรือการบอกเวลาเนี่ย คือส่วนที่สำคัญที่สุด แต่คนกลับมองข้ามไปมากที่สุด มันคือรากฐานของยุคดิจิทัลทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่การโอนเงินผ่านแอปธนาคาร ไปจนถึงการสตรีมวิดีโอดูเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้เราลองมาย้อนดูกันหน่อยดีไหมคะ ว่าเทคโนโลยีสุดล้ำนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เรื่องราวมันเริ่มจากความต้องการของกองทัพในยุคสงครามเย็นเลยนะ ก่อนที่มันจะกลายมาเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เราสั่งพิซซ่ามาส่งถึงบ้านได้ในทุกวันนี้ ภารกิจดั้งเดิมของมันเลยนะ คือการแก้ปัญหาที่น่ากลัวมากในยุคนั้น นั่นก็คือจะทำยังไงให้เรือดำน้ำที่บรรทุกขีปนาวุธนิวเคลียร์ รู้ตำแหน่งของตัวเองได้แบบเป๊ะๆ ตอนที่อยู่ใต้น้ำมืดๆ เพื่อที่จะยิงขีปนาวุธไปถล่มเป้าหมายที่อยู่ไกลออกไปเป็นพันๆไมล์ได้สำเร็จ คือกองทัพต้องการระบบที่ใช้ได้ทั่วโลก ไม่ว่าจะฝนตกแดดออก และที่สำคัญสุดๆ เลยคือ ต้องเป็นแบบ passive หมายความว่ารับสัญญาณอย่างเดียว ห้ามส่งสัญญาณอะไรออกไปเด็ดขาด ไม่งั้นเดี๋ยวศัตรูจับได้ แล้วเส้นทางของมันก็น่าสนใจมากเลยค่ะ ทุกอย่างเริ่มจุดประกายตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ตอนที่ดาวเทียมสปุตนิกถูกส่งขึ้นไป จนมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยนะคะ ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ที่เกิดโศกนาฏกรรมเครื่องบิน Korean Airlines ถูกยิงตก เหตุการณ์นั้นทำให้ประธานาธิบดีเรแกนตัดสินใจเปิด GPS ให้คนทั่วไปได้ใช้ด้วย และอีกก้าวกระโดดที่สำคัญมากๆก็คือปี สองพัน ค่ะ ที่รัฐบาลสหรัฐเขาปิดระบบที่จงใจทำให้สัญญาณมันเพี้ยน โอ้โห คืนเดียวนะคะ GPS ของพวกเราทุกคนแม่นยำขึ้นพรวดเดียว สิบ เท่าเลย เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาถึงส่วนที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดแล้ว เราจะมาดูกันว่า ไอ้เจ้าจุดสีน้ำเงินเล็กๆ บนแผนที่ในมือถือของเราเนี่ย เบื้องหลังของมันมีฟิสิกส์ที่ซับซ้อนและน่าทึ่งซ่อนอยู่ขนาดไหน หลักการทำงานพื้นฐานของมันเรียกว่า trilateration ค่ะ พูดง่ายๆคือแบบนี้ ลองนึกภาพตามนะคะ มีดาวเทียมประมาณ สามสิบเอ็ด ดวงโคจรอยู่รอบโลกเราใช่ไหมคะ บนดาวเทียมแต่ละดวงเนี่ยมีนาฬิกาอะตอมที่แม่นยำแบบสุดๆ ติดตั้งอยู่ ทีนี้โทรศัพท์ของเราก็จะคอยฟังสัญญาณจากดาวเทียมอย่างน้อย สี่ ดวงพร้อมๆกัน แล้วมันก็จะคำนวณว่า อ๋อ สัญญาณจากดวงนี้ใช้เวลาเดินทางเท่านี้ แสดงว่าเราอยู่ห่างเท่านี้ พอทำแบบนี้กับดาวเทียม สี่ ดวง มันก็จะรู้ตำแหน่งที่แน่นอนของเราบนพื้นโลกได้เลยค่ะ และนี่คือจุดที่มันว้าวมาก ๆ เลยค่ะ คือนาฬิกาบนดาวเทียมกับนาฬิกาบนโลกเนี่ย มันเดินไม่ตรงกันเป๊ะๆนะคะ เพราะอะไรล่ะเหรอคะ ก็เพราะทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์นั่นเองค่ะ พูดง่ายๆก็คือ เนื่องจากดาวเทียมมันเคลื่อนที่เร็วมากๆ แล้วก็อยู่ในที่ที่แรงโน้มถ่วงของโลกมันอ่อนกว่า ผลก็คือ นาฬิกาบนดาวเทียมจะเดินเร็วกว่าบนโลกเราไป วันละ สามสิบแปด ไมโครวินาทีค่ะ เลข สามสิบแปด ไมโครวินาที อาจจะฟังดูแบบโอ้ยน้อยนิดเดียวเอง แต่เชื่อไหมคะว่าถ้าไม่มีการแก้ไขอะไรเลย ไอ้ความคลาดเคลื่อนเล็ก ๆ แค่นี้แหละค่ะ จะสะสมไปเรื่อยๆ จนทำให้ตำแหน่งของเราบนแผนที่มันเพี้ยนไปวันละ สิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตร คิดดูสิคะ เปิดแผนที่แล้วเจอตัวเองอยู่ผิดอำเภอไปเลย แบบนี้ระบบ GPS ก็คงไร้ประโยชน์ไปเลยใช่ไหมคะ แล้ววิศวกรเขาแก้ปัญหานี้ยังไงเหรอคะ โอ้โห เขาใช้วิธีที่ฉลาดมากๆเลยค่ะ ก็คือเขาจงใจตั้งให้นาฬิกาบนดาวเทียมเนี่ย เดินช้ากว่าความเป็นจริงนิดนึง ตั้งแต่ตอนที่มันยังอยู่บนพื้นโลกเนี่ยแหละค่ะ พอส่งมันขึ้นไปโคจรในอวกาศ มันก็จะเดินเร็วขึ้นจากผลของทฤษฎีสัมพัทธภาพ แล้วก็จะกลับมาเดินตรงเป๊ะพอดีเมื่อเทียบกับเวลาบนโลกของเราเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยแหละค่ะ คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลย ที่ทฤษฎีสุดล้ำของไอน์สไตน์ถูกเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ เราเห็นความมหัศจรรย์ของมันไปแล้วนะคะ แต่ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าจังหวะหัวใจที่ว่านี้มันหยุดเต้น เราจะมาดูด้านที่เปราะบางของระบบกันบ้าง ซึ่งก็คือการที่เราดันไปฝากทุกอย่างไว้กับสัญญาณเวลาจาก GPS เพียงแหล่งเดียวนี้แหละค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะคะ อย่างเครือข่าย ห้าจี ที่เราใช้กันเนี่ย การที่เสาสัญญาณ สอง ต้นจะทำงานประสานกันได้เนี่ย มันต้องการความแม่นยำของเวลาสูงมากๆ มากๆ มากๆ เลยค่ะ ความคลาดเคลื่อนที่ยอมรับได้เนี่ยอยู่ที่บวกลบแค่ หนึ่งจุดห้า ไมโครวินาทีเท่านั้นเองค่ะ คือมันสั้นมากๆอ่ะ แทบจะนึกภาพไม่ออกเลย เพื่อให้เห็นภาพว่ามันสั้นขนาดไหนนะคะ ในเวลาแค่ หนึ่งจุดห้า ไมโครวินาทีเนี่ย แสงเดินทางได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ถ้าทุกอย่างอยู่ในกรอบเวลานี้ ห้าจี ของเราก็ใช้งานได้ปกติค่ะ แต่ถ้าเวลาคลาดเคลื่อนไปแค่นิดเดียว เกินกว่านี้ไปเมื่อไหร่ เสาสัญญาณที่อยู่ใกล้ๆกัน จะเริ่มตีกันเอง รบกวนกันเอง และสุดท้าย เครือข่าย ห้าจี ทั้งระบบก็จะล่มไปเลยค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่ ห้าจี นะคะ ผลกระทบมันจะเป็นเหมือนโดมิโนที่ล้มต่อๆกันไปเลยค่ะ พอมือถือล่ม ระบบไฟฟ้าก็จะรวนตามไปด้วย เพราะการตรวจสอบสถานะของระบบมันพัง ตลาดหุ้นที่ต้องซื้อขายกันในเสี้ยววินาทีก็จะหยุดชะงัก ไปจนถึงระบบคลาวด์ที่ค้ำจุนอินเทอร์เน็ตทั้งโลกอยู่ ก็จะพังตามไปด้วย คือทุกอย่างที่เราใช้มันพึ่งพาสัญญาณเวลาจากแหล่งเดียวกันหมดเลย โดยที่พวกเราส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยค่ะ พอเห็นความเสี่ยงที่น่ากลัวขนาดนี้แล้ว คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะทำยังไงกับมันดี ตอนนี้ทั่วโลกเลยเกิดการแข่งขันกัน เพื่อสร้างอนาคตที่ยืดหยุ่นกว่านี้ พูดง่ายๆ คือสร้างระบบสำรองให้กับเทคโนโลยีที่สำคัญสุดๆ อย่าง GPS เนี่ยแหละค่ะ แนวคิดนี้เขาเรียกกันว่า Resilient PNT ค่ะ หรือ PNT ที่พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ มันคือกรอบการทำงานที่ตั้งเป้าไว้เลยว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สัญญาณดาวเทียมจะถูกรบกวน ถูกแฮ็ก หรือหายไปดื้อๆ เราจะต้องมีข้อมูลตำแหน่ง การนำทาง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่แม่นยำ ใช้งานได้เสมอ แล้วจะทำยังไงนะหรอคะ เขามีกลยุทธ์การป้องกันแบบ สาม ชั้นค่ะ ชั้นแรกเลยคือเลิกพึ่งพาแค่ GPS ของอเมริกาอย่างเดียว แต่หันไปใช้สัญญาณจากระบบดาวเทียมอื่นๆ ทั่วโลกด้วย ไม่ว่าจะเป็นกาลิเลโอของยุโรป GLONASS ของรัสเซีย หรือเบโดของจีน เพื่อให้มีตัวสำรอง ชั้นที่ สอง คือการกลับไปลงทุนในระบบสำรองที่อยู่บนภาคพื้นดิน อย่างเช่นระบบที่ชื่อ eLORAN ซึ่งสัญญาณมันแรงมากๆ แล้วก็ถูกรบกวนได้ยากกว่าสัญญาณดาวเทียมเยอะเลย และชั้นสุดท้ายคือการเอานาฬิกาอะตอมขนาดจิ๋วๆเนี่ยไปติดตั้งไว้ในโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญสำคัญเลยค่ะ เช่นในเสาสัญญาณมือถือ หรือในโรงไฟฟ้า เพื่อที่ว่าต่อให้สัญญาณจากข้างนอกหายไปหมด ระบบพวกนี้ก็ยังรักษาเวลาที่แม่นยำของตัวเองต่อไปได้อีกระยะหนึ่ง สุดท้ายนี้มีข้อคิดที่ทรงพลังมาก ๆ ที่อยากจะฝากไว้ค่ะ ไม่ใช่แค่สำหรับวิศวกรนะคะ แต่สำหรับเราทุกคนเลย นั่นก็คือจงออกแบบทุกอย่าง โดยคิดไว้เสมอว่า สักวันหนึ่งสัญญาณดาวเทียมอาจจะหายไป เพราะการเตรียมพร้อมสำหรับวันที่เราพึ่งพามันไม่ได้นี่แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญที่จะสร้างอนาคตที่มั่นคง และพร้อมรับมือกับทุกอย่างสำหรับพวกเราทุกคนได้อย่างแท้จริง